สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเช่นเคยในเรื่องเล่าจาก สนามรบ เราก็มาพบกันเป็นประจำทุกวันทุกวันนะครับพี่น้อง ในแต่ละวันนั้นผมก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้มานั่งอยู่ที่นี่แหละพี่น้องนำเรื่องราววีรกรรมของ ทหารหารมาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังกันนะครับเล่าแล้วฟังแล้วนะครับถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้างก็ต้องกราบขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะขออนุญาตพี่น้อง เอฟ ซี เล่าแบบสบายสบายสไตล์ของทหารพราน เพราะว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนหลายท่านนะครับก็ฝากข้อคอมเมนต์ฝากคำถามเข้ามาประมาณสักสี่หัวข้อพี่น้องข้อที่หนึ่งเขาบอกฐานพรานเป็นใครมาจากไหน ทำไมฐานพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย จึงมีบทบาทได้เข้าไปสู่สนามรบในทุกสมรภูมิ ว่าอย่างนั้นนะครับหัวข้อที่สองเขาถามมาว่าชกแปดสามแปด เป็นใครมาจากไหนทำไม จึงเข้าไปอยู่ในพื้นที่ตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา ว่าอย่างนั้นนะครับนั่นคือข้อที่สอง ส่วนหัวข้อที่สาม เขาบอกว่าเหตุการณ์จับเฉลยศึกบริเวณหลังบ้านคลองว่าอำเภออรัญญประเทศจังหวัดปราจีนบุรีในอดีตนั้นเป็นเรื่องจริงไหม หรือว่าเป็นเรื่องเล่าให้ขำๆ ถามมาว่าอย่างนั้นนะครับส่วนหัวข้อที่สี่เขาบอกว่า เรื่องที่ผู้บังคับกองร้อยโกงเงินเดือนโกงเบี้ยเลี้ยงของทหารพรานนั้นจริงหรือไม่ เดี๋ยวผมจะเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันแต่ขอเล่าแบบสบายสบายสไตล์ของนนท์นาวินก็แล้วกันนะครับเพราะว่าการเล่าออกสื่อการเล่าอัดคลิปเนี่ยบางครั้งมันก็กดดันพอสมควรถ้าเราไม่มีข้อมูลจริงๆแล้วนะครับถือว่ากดดันมากอัดกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยากที่จะผ่านครับพี่น้อง วันนี้ก็เลยอยากมาพบปะกับพี่น้องอยากมาพูดคุยมาเล่าแบบสบายสบายสไตล์ของทหารพรานก็แล้วกัน เราจะ งดเล่าเรื่องราววีรกรรมการสู้รบตามตะเข็บชายแดนหรือว่าในพื้นที่ป่าเขาสักวันหนึ่ง คงไม่เป็นไรนะครับพี่น้อง ฟังผมเล่าเรื่องราวนะครับแล้วก็จะตอบข้อคอมเมนต์หรือว่าตอบคำถามของพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งสี่หัวข้อก่อนก็แล้วกันนะครับอันดับแรกฐานพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยนะครับเขาได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาช่วงกลางกลางปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ด ฐานพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยขึ้นตรงต่อสปกสามหนึ่งห้าหรือว่าศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกนะครับในสมัยนั้นเขาจะตั้งสปกสามหนึ่งห้าขึ้นมา ภารกิจของเขาก็คือควบคุมดูแลฐานพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยดูแลชกแปดสามแปดดูแลชคห้าหนึ่งสี่ค่ายประตูผาซึ่งไปปราบปราม ขุนสา นะครับแล้วก็อีกหลายภารกิจเหมือนกันแต่ตอนนี้เขาก็ได้ยุบภารกิจไปนะครับสปกสามหนึ่งห้าที่ทบตอนนี้ไม่มีมีแต่ กองบัญชาการกองทัพบกเขาตั้งอยู่แถวสนามเสือป่าแถวๆนั้นนะครับพี่น้อง ถามว่าสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรสร้างฐานพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยขึ้นมาภารกิจคืออะไรกันแน่ บางครั้งเห็นไปอยู่ในป่าปราบผกค บางครั้งออกไปปราบปราม กองกำลังฐานเวียดนามตามตะเข็บชายแดนว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งในช่วงแรกๆพี่น้อง ทหารพรานก็สร้างขึ้นมาเพื่อปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือว่าผกคนั่นเอง นะครับเพราะช่วงนั้นผกคเข้ามาเคลื่อนไหวในประเทศไทย เต็มพืชไปหมดพี่น้อง ทางภาคเหนือทางภาคใต้ ทางภาคตะวันออกทางภาคตะวันตกเนี่ยผคเขาเข้ามาเคลื่อนไหว พอเข้ามาแล้วเขาก็ปลุกระดมมวลชนให้พี่น้องประชาชนคนไทยซึ่งอยู่ตามป่าตามเขาในถิ่นทุรกันดารเนี่ยเข้าไปร่วมกับเขา นะครับทางฝากฝั่งอีสานใต้ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ก็ชวนชาวไร่ชาวนาตาสีตาสานี่เข้าไปร่วมในพื้นที่ป่าภูเขาเขาก็ เชิญชวนพวกมงพวกแมวนะครับพวกกะเหรี่ยงกะหล่างพวกนี้เข้าไปร่วมอุดมการณ์ นะครับทุกพื้นที่ทั่วไทยพี่น้อง ด้วยเหตุนี้กองบัญชาการกองทัพบกในสมัยนั้นเนาะท่าน พลเอกชวลิตยงใจยุทธในสมัยนั้นเขาเป็นเสนาธิการทหารบกเขาก็มีแนวคิดว่าควรจะสร้างทหารพรานขึ้นมาว่าอย่างนั้น ถามว่า ทำไมต้องสร้างทหารพราน เพราะท่านนายจิ๋วหรือว่าพลเอกชวลิตยงใจยุทธเนี่ยเขาไปมองเห็น การสู้รบในประเทศลาวเขาใช้กองกำลังของเสือพรานเข้าไป การปฏิบัติภารกิจในประเทศลาวถือว่าเป็นภารกิจที่ค่อนข้างจะโหด นะครับ ทีนี้ ความมุ่งหวังของผู้ใหญ่นะครับในทบสมัยนั้นเขาก็อยากให้ฐานพรานเป็นแบบนั้น คือทั้งกล้าทั้งเก่งกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะลุกรบเขาก็เลยสร้างฐานพรานขึ้นมานะครับสร้างขึ้นมาถามว่าช่วงแรกๆก็ไปเอาพี่น้องประชาชน ในถิ่นที่มีผกคเขายึดครองอยู่เข้ามา นะครับก็มาปราบปรามปรากฏว่าการปฏิบัติภารกิจของหน่วยทหารพรานนั้น ปรากฏว่าการปฏิบัติภารกิจของหน่วยทหารพรานได้ผลดีเป็นอย่างยิ่งนะครับพอ มีเหตุการณ์ตามตะเข็บชายแดนเกิดขึ้นเขาก็เลยใช้ทหารพรานเข้าไปปฏิบัติภารกิจเพราะว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้มีประสบการณ์ในการลุกรบว่าอย่างนั้นนะครับคือทหารพรานเนี่ยเขาไม่แพ้หน่วยไหนนะครับพอเดินทางเข้าไป ถึงหน่วย เขาจะอยู่ที่ตะเข็บชายแดนหรือว่าในพื้นที่ป่าเขาตั้งแต่วันที่เดินทางเข้าไปฝึกจบจะออกชายแดน จนกระทั่งเกษียณอายุราชการพี่น้อง มันจะไม่เหมือนทหารหลักคือไม่เหมือนทหารราบทหารปืนใหญ่ทหารม้าจะไม่เหมือน กลุ่มนั้นเขาจะมีภารกิจสมมติว่าออกไป ปฏิบัติภารกิจบริเวณอำเภอตาพระยาจังหวัดปราจีนบุรีในสมัยนั้นภารกิจของเขาสองปีพอสองปีปุ๊บ เขาจบภารกิจแล้วเขาเดินทางกลับต้นสังกัดหน่วยอื่นเขาก็สับเปลี่ยนกำลังเข้ามาทดแทน แต่ทหารพรานไม่ได้เป็นอย่างนั้นพี่น้อง มีการสับเปลี่ยนกำลังนะครับก็จากตรงนี้ก็ขยับมาตรงนี้อ่ะหน่วยนี้ไปไหน ไม่ได้เดินทางกลับไปที่ส่วนหลังนะครับอ่ะขยับมาอยู่ตรงนี้คือ อยู่ในพื้นที่ตะเข็บชายแดนเหมือนเดิม นะครับ เพราะเหตุนี้นะครับทหารพรานจึงเอ่อเป็นทหารพรานที่ปฏิบัติภารกิจได้สองรูปแบบปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็ได้ ปราบปรามผลักดันกองกำลังทหารเวียดนามเฮงสำรินก็ได้ ต่อสู้กับทหารลาวก็ได้นะครับได้หลายรูปรูปแบบนะครับไม่รู้มาแบบไหนได้หมดทหารพรานสู้หมดพี่น้อง ผลักหลังเข้าป่านี่ ไปอย่างเดียวพี่น้องตายก็ช่างขาขาดก็ช่างแขนขาดก็ช่าง รับคำสั่งทำทันทีทำดีที่สุดนี่คือภารกิจของทหารพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย เขาถามว่าแล้วทำไมไม่ขึ้นตรงกับกองทัพภาค ในสมัยนั้นนะครับผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองโดยเฉพาะฝ่ายทหารเนี่ย เขาต้องการ มีกำลังของกองทัพบกซึ่งขึ้นตรงต่อกองทัพบกเอง เขาไม่อยากให้กำลังส่วนนี้ไปอยู่ในพื้นที่กองทัพภาคสองกองทัพภาคที่สามกองทัพภาคที่หนึ่งหรือว่ากองทัพภาคที่สี่ เขาเขาเรียกว่า กลุ่มอำนาจการสั่งการอยู่ในมือแต่เพียงผู้เดียว เพราะว่าเขารู้ว่าศักยภาพของทหารพรานนั้นมีมากน้อยเพียงใดนะครับเขาก็เลย เขาเรียกว่ากลุ่มอำนาจการสั่งการไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับอันนี้ส่วนหนึ่งอาจจะตอบไม่ตรงประเด็นไม่ตรงคำถาม แต่ มันลักษณะนี้นะครับถ้าหากตอบผิดพลาดนะครับไปจากความเป็นจริงก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่แล้วก็พี่น้องทหารพรานด้วยอันนี้นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมว่าน่าจะ ประมาณนั้น หากจะถามว่าข้อมูลเชิงลึกของผมนั้นมีไหมมีเยอะนะครับแต่ไปอ่านตามตัวบทกฎหมายหรือว่าตัวหนังสือเนี่ย อ่านไปเล่าไปมันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับสู้ดีเราเล่าแบบ หยาบๆเห็นชัดๆได้ยินชัดๆอย่างนี้นะครับผมเข้าใจว่าพี่น้อง เอฟ ซี ของผมเนี่ยก็คงพอจะรู้และพอจะเราออกว่าภารกิจฐานพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยนั้นเป็นอย่างไร นะครับ ส่วนชกแปดสามแปดนะครับในช่วงนั้นกองกำลังทหารของ เวียดนามเนี่ยเขาลุกสู่ตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชานะครับทั้งทางด้านจันทบุรีตราดอำเภอตาพระยาอำเภออรัญอำเภอคลองหาด จังหวัดปราจีนบุรีในอดีตหรือว่าจังหวัดสระแก้วในปัจจุบันเนี่ยครับ นะครับเขาก็ลุกเข้ามา ทีนี้เขมรเขาสู้เวียดนามไม่ได้สู้เวียดนามไม่ได้เขาก็ถอยมาอยู่ในป่าเชิงเขา ในประเทศไทยถามว่าถ้าเราปล่อยปละละเลย ไม่เอาคนของเราเข้าไปควบคุมดูแลเนี่ยปัญหามันจะเกิดไหมพี่น้องว่ามันเกิดเยอะนะเพราะฉะนั้นเขาก็คัดเอา ทหารจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะครับก็คัดเอาเลือกเอาแต่ผมไม่มีข้อมูลว่าไปกี่นายรู้แต่ว่า กองบัญชาการกองทัพบกเนี่ยเขาตั้งชกแปดสามแปดขึ้นมา ภารกิจก็คือควบคุมทหารของกัมพูชา ไปช่วยรบ พูดง่ายๆไปช่วยดูแลไปควบคุม ก็มีอดีตผู้บัญชาการทหารบก นะครับเข้าไป ควบคุมดูแลไปบัญชาการ ในแผ่นดินของกัมพูชาแล้วก็ตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง มันคงไม่ต้องปิดบังพี่น้องเพราะว่า พี่น้อง เอฟ ซี ของผมหลายคนหลายท่านเขาก็ไปชมคลิปไปชมเรื่องราวจาก หลายสื่อนะครับเขาก็รู้อยู่แล้วรู้แม้กระทั่งว่าใครเดินทางไปในทิศทางใดเจ็บกี่คนเสียชีวิตกี่คนพี่น้อง เอฟ ซี ของผมเนี่ย เขารู้หมดหลอกเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องราวของชกแปดสามแปดซึ่งไปช่วยเขมรรบในตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยคงไม่ต้องปกปิดเรื่องนี้ เป็นเรื่องจริงนะครับพี่น้อง ส่วนเรื่องราวเหตุการณ์การจับเฉลยศึกในพื้นที่หลังบ้านคลองว่า ตำบลน่าจะทับพริกนะครับแถวเขาดินเขาสารพีในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเท่าที่จำได้วันนั้นเขายกธงขาวพี่น้องโบกไปมาแต่จริงๆจะเรียกว่าธงก็ไม่ได้มันถอดเสื้อพี่น้องถอดเสื้อสีขาวผูกติด ไปไม้ไผ่ลวกจากนั้นยกขึ้นแล้วโบกไปโบกมาแล้วก็ ไปจับออกมาไปตะครุบเอา นะครับจากนั้นก็มา สอบสวนมาบี้มารีดข่าวพี่น้อง แต่ถามว่าทำไมต้องไปพาดพิงพี่น้องในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เพราะว่าการทำ YouTube เนี่ยบางครั้งนะครับมันเป็นกระแสพี่น้อง แต่ถ้าจับสังเกตให้ดีผม จะไม่พูดเยอะนะครับ ไม่มีนามสกุลนะครับจะมาฟ้องมาร้องผมเนี่ยไม่ได้ นะครับผมไม่ได้ ว่าพี่น้องเจ้าหน้าที่คนใดนะครับผมพาดพิงอยู่คนเดียว แล้วก็เอ่ยเฉพาะ ชื่อเล่นนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำให้พี่น้องท่านใดเสียหายแต่ก็มีพี่น้องหลายคนหลายท่านซึ่งเขาคงเป็นเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็เข้ามาต่อว่าผมเหมือนกัน นะครับบางคนก็เข้ามาบอกว่าอยากให้เล่าเรื่องราวของตัวเองอย่าไปพาดพิงคนอื่นอย่าสร้างภาพให้ตนเองนั้นเป็นพระเอกในสายตาของพี่น้อง เอฟ ซี ว่าอย่างนั้น ผมก็กึกเหมือนกันพี่น้องผมก็ฟันธงลงไปโครมเลยบอกว่าที่เล่านะผมไม่ได้เล่าให้ตนเองเป็นพระเอกแต่ผมเล่าและเทียบเคียงอยากให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยเป็นพระเอกไม่ใช่เป็นผู้ร้ายซะเอง ผมก็บอกเขาว่าอย่างนี้พี่น้องแล้วเขาก็หายไปเลยถามว่ารู้ไหมว่าเขาเป็นใครรู้นะครับเขาก็เป็น ผู้ใหญ่นะครับส่วนราชการ ขององค์กรหนึ่งนะครับน่าจะ ยศนะครับชั้นเอกนะครับก็รู้รู้ที่มารู้ที่ไปแล้วเขาก็หายไปแต่ก็มีมาบ้างเป็นครั้งๆนะครับกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ผมก็ไม่ได้โกรธไม่ได้ อยากไปทะเลาะเบาะแว้งด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้พาดพิงใครนะครับแต่ละคนนั้นทำหน้าที่ของตนเองนั้นดีอยู่แล้วทหารเขาก็ทำหน้าที่ของทหาร ส่วน เจ้าหน้าที่ ตำรวจเขาก็ทำหน้าที่ของเขาผิดถูกเขาก็ว่ากันไปถ้าเขาทำผิดกฎหมายก็ลงโทษเขาเอง นะครับทหารก็เหมือนกันถ้าทหารทำผิดเนี่ยกฎหมายก็ลงโทษทหารอย่างตัวของผมเนี่ยนะครับถ้าผมทำ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันผิดกฎหมายกฎหมายเขาก็ลงโทษ นะครับใครที่ได้รับการลงโทษก็ตัวผมนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับพี่น้องนะครับเลือดสีเดียวกัน ก็คงจะ ไม่อะไรนักหนานะครับก็เล่าให้พี่น้องฟังว่ามันมีเหตุการณ์เช่นนี้เหมือนกัน บางคนบางท่านก็พอเข้าไปฟังไม่จบหรอกครับก็ตีโพยตีพาย นำเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องคือผมบอกแล้วผมไม่ชอบการเมืองคุณอยากทำอะไรเกี่ยวกับการเมืองคุณก็ทำไปผมไม่เกี่ยวนะครับ ผมยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เท่านั้น อย่างอื่น คุณไปคุยกันเองนะครับ นี่คือเรื่องราวเหตุการณ์การจับเฉลยศึกก็เลยเถิดไปพี่น้องตามสไตล์ของทหารพรานนะครับส่วนหัวข้อที่สี่เขาบอกว่า ผบ.ร้อยโกงเงินเรื่องจริงไหมเรื่องจริงครับพี่น้องพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องของผมเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ คนเนี่ยไม่ได้เงินเดือนนะครับประมาณ เจ็ดแปด เดือนน่ะไม่ได้ก็บอกตรงๆแต่ถามว่าติดใจไหมบอกพี่น้อง เอฟ ซี ตรงๆว่า ไม่ติดใจครับผมแล้วก็ไม่อยากได้คืนเรื่องมันผ่านมานานแล้ว ถามว่าทำไมจึงหยิบยกขึ้นมาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังอยากมาเล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของผมเองหรือว่าพี่น้องทหารพรานให้ พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังว่าในอดีตนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันไม่ใช่เฉพาะกองร้อยผมกองร้อยเดียวที่มีเหตุการณ์แบบนี้นะครับในยุคแรกๆกองร้อยอื่นเขาก็เจอเหมือนกันเขาก็โดนเหมือนกัน ในสมัยนั้นนะครับทหารพรานของเราเนี่ยมันเพิ่งถือกำเนิดเกิดขึ้นมาใหม่ๆพูดง่ายๆมันยังไม่ทันเกมของ ผู้บังคับบัญชา สมัยนี้ไม่ได้เงินผ่านธนาคารสมัยนี้สมัยก่อน นะครับอยู่ในโชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัยพอถึงเวลาสิ้นเดือนนะ เขาต้องเอาสารวัตรทหารพรานเนี่ยนั่งรถไปไปขนเงินมา เป็นสิบสิบล้าน ขนเข้ามาทำไมมาจ่าย เป็นค่าเบี้ยเลี้ยงเงินเดือนให้กับทหารพราน สมัยก่อนทหารพรานเขาไม่มีหมายเลขบัญชีพี่น้องจะต้องรับจากธนาคารพอมาถึงค่ายค่ายก็กระจายเงินไปตามกองร้อยกองร้อยก็จ่ายให้กับ กำลังพล ด้วยเหตุที่ว่ามันมีช่องว่างระหว่างการจ่าย เงินเบี้ยเลี้ยงและเงินเดือนเนี่ยมันจึงทำให้เกิดการทุจริตขึ้นได้ แต่ไม่ติดใจพี่น้องไม่ติดใจนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เข้าไปชมคลิป เรื่องนั้นนะครับ ไม่เป็นไรนะครับก็เล่าให้ฟังนะครับบางคนบางท่านเขาก็รู้สึกว่าโกรธแค้นชิงชังแทนตัวของแอดมิน แทนตัวของทหารพรานนะครับก็โวยวายออกมาก็เห็นได้ชัดผมเข้าใจว่าท่านเป็นห่วงผมท่านสงสารผมสงสารทหารพรานผมเข้าใจนะครับแต่เรื่องราวเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันก็เกิดขึ้นมานานแล้วเนาะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาเขาคงจะติดตามคงจะแก้ปัญหาให้ในระดับหนึ่งแล้ว แต่เราไม่ทราบว่าแก้ไปยังไงมายังไงในตอนนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้แต่เรื่องนี้ก็ให้มันผ่านแล้วก็ผ่านเลยไปพี่น้อง ถามว่าที่ถูกหลอกให้เข้าร่วมก่อการปฏิวัติในช่วงวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเป็นเรื่องจริงไหม เป็นเรื่องจริงพี่น้อง เพราะกำลังพลที่เดินทางไปในครั้งนั้นก็คือกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าพรานหนุ่มฤทธิไกร นอกจาก กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหกห้ายังมีกองร้อยอื่นอีกนะครับมีข้อมูลทางการข่าวเนี่ยมันได้ลอดหลุดเข้ามา ที่หูผม นะครับกลุ่มพี่น้องที่เป็นแมลงหวี่แมลงวันนะครับพวกพญาผึ้งเนี่ยเขาก็ไปคาบข่าวมาแล้วก็มาปล่อยเข้าในหูผมแต่ว่าขอให้มันเป็นความลับนะครับเพราะเรื่องที่เล่าแล้ว เล่าแล้วก็แล้วไปไม่ติดใจนะครับส่วนใครที่จะคดจะโกงจะ รังแกเราในอดีตนั้นก็ปล่อยให้มันผ่านเลยไป นะครับ ไม่เก็บมาคิดพี่น้องแล้วก็ไม่ติดใจ มันมีบางครั้งบางคราตัวของผมเองเขาซุ่มยิงพี่น้องพี่น้องเชื่อไหม เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแต่เป็นคลิปหน้านะจะเล่าให้ฟังแต่เขาไม่กล้ายิงถามว่าทำไมไม่กล้ายิง เพราะผมก็มีดีของผมเหมือนกัน พรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้อง ที่ อยู่ในพื้นที่นะครับเขาก็มากระซิบผม พอมากระซิบผมเฮ้ยเฮ้ยเรื่องจริงเหรอวะ ผมไม่นิ่งดูได้นะ ผมก็ไปถามผู้รู้เลยเฮ้ยจริงหรือเปล่าวะ เขาก็บอกว่าจริง เสร็จเรียบร้อยก็บอกว่า ถ้าไม่ใช่เองเนี่ย เรียบร้อยไปแล้วว่าอย่างนั้น แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าช่วงนั้นมันมาเก็บผมเรื่องอะไรวะ <laughs> งงอยู่เหมือนกันพี่น้องคือเป็นคนไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ นะครับเป็นคนที่ชอบไปแบบคือกินเที่ยวอย่างเดียวนะครับก็จะมี เจ้าคุณคุณผีกองกอย หรือว่าคุณสดใสแล้วก็อาสาสมัครทหารพรานเดชเกตสันเทียแล้วก็จะมีพี่เบิ้มสุทินสายทองนะครับแล้วก็จะมี อาสาสมัครทหารพรานอำนวยผมหอมผมจะอยู่ในแก๊งนี้ ไปไหนก็แล้วแต่นะครับก็จะไป ต้มไก่นะครับ เขานั่งดื่มสุรากงนะครับกับเจ้าของบ้านผมก็ไปนั่งอยู่หลังบ้านพี่น้อง ไปจีบสาวพี่น้อง ถ้าเป็นทหารถ้าใครไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่เนี่ยจะได้เปรียบพี่น้องเขาก็กินเหล้าอยู่ข้างหน้าบ้านใช่ไหมเราก็ไปคุยกับ สาวๆอยู่หลังบ้านอยู่ในครัวพี่น้อง แต่ ด้วยความที่ว่าผมรูปไม่หล่อเนาะพ่อไม่รวย คุยกี่คนกี่คนก็ไม่ติดพี่น้องอกหักหมดเลยแต่สุดท้ายพอไปอยู่แถวแถวบ้านของสะท้อนมีเด็กๆนะครับเขามาแอบชอบเราเราไม่รู้สุดท้ายนะครับ น้องท่านนั้นเขาก็ มีครอบครัวนะครับก็แต่งงานกับพี่น้องทหารพรานของเรา แต่งได้ไม่ถึงสิบห้าวันมั้งพี่น้องเขาก็ ผูกคอตายนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวในอดีตผมก็เคยเล่าไปบ้างแล้วแหละนะครับก็ขอให้ดวงวิญญาณของน้องเขาสู่สวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็แล้วกันนะครับ ไปจีบใครไม่มีใครรักไม่มีใครชอบเขาบอกว่า ทหารพรานเงินเดือนไม่เยอะ ตายแล้วก็ไม่ได้อะไรว่าอย่างนั้น ไอ้พวกทหารพรานนี่มันดื้อมันมึนมันแหกคอกว่าอย่างนั้น เขาก็ไม่มีใครอยากพาชีวิตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ แต่สุดท้ายบั้นปลายชีวิตของผมผมก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ก็พออยู่พอกินพอเพียงถามว่าลำบากไหมก็ลำบากแต่ว่าพออยู่ได้พี่น้องสบายสบาย เราจะไม่ไปร้องแรกแหกกระชือไปขอความเห็นใจจากภาครัฐอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากทำ ถามว่าเคยทำไหมเคยทำพี่น้องทำเนียบรัฐบาลเนี่ยผมบุกไปสี่ห้าครั้งแล้ว นะครับนำเอกสารนะครับขอ ความอนุเคราะห์จากทางรัฐบาลนะครับหลายยุคหลายสมัยพี่น้องประตูสี่เนี่ยผมเข้าไปประจำพอเข้าไปข้างในนะครับ เจ้าหน้าที่เขาให้การต้อนรับเป็นอย่างดีจากนั้นก็เชิญครับเชิญครับจะเอานักข่าวไหมครับเอาช่องไหนช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้า นักข่าวจริงหรือนักข่าวปลอมเราก็ไม่รู้พี่น้อง ผมก็เคยเข้าไปเหมือนกันนะครับ ทางทำเนียบรัฐบาลเขาคงรู้นะครับ ถ้าทหารผ่านเข้าไปเพราะว่าผมไม่ได้เดินทางเข้าไปเพียงครั้งเดียวเดินทางเข้าไป สามสี่ ครั้งพี่น้องบอกตรงๆ แต่เราไม่ได้ไปสร้างความวุ่นวายให้กับเขาเราเอาหนังสือไปยื่นไปเสนอในลักษณะของผู้ใหญ่ เราไม่ทำแบบเด็กๆ นะครับการที่จะ ขอความอนุเคราะห์ขอความช่วยเหลือจากภาครัฐจากกองทัพบกจาก องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจากกระทรวงกลาโหมพวกนี้ เราต้องทำหนังสือให้มันชัดเจนมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน ให้ช่วยเรื่องอะไรนะครับเราส่งหนังสือเข้าไปเขาก็จะตอบเรา แต่บางครั้งก็ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันพี่น้อง หลายวันก่อน จดหมายตั้งแต่ปีที่แล้วเพิ่งตีกลับมา แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ปล่อยมันเถอะพี่น้องนะครับเล่าให้ฟังเฉยๆว่า ช้านะครับแต่เรื่องนี้ไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องสำคัญพี่น้อง แต่เราให้พี่น้องได้ฟังว่าผมเเเคยเข้าไปหลายครั้งเหมือนกันผมเข้าไปตรงประตูสี่นั่นแหละนะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ที่นั่นเขาเห็นเขาก็จะนึกอ๋อมาอีกแล้วคนนี้ นะครับคนนี้หัวหมอคนนี้หัวแข็งมาอีกแล้วมาบ่อยเหลือเกินเขาคงจำได้ นะครับอันนี้เล่าสู่กันฟังพี่น้องไม่ได้เครียดอะไรวันนี้เป็นวันสบายสบายสไตล์ของทหารพรานก็เลยนำเรื่องราวพวกนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังนะครับฟังแล้วถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ว่ากันไปแต่วันนี้ขอเล่าแต่เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง พรุ่งนี้พบกันใหม่ขอบคุณครับ สวัสดีครับ